เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่มสะท้อนท้องถนนในเช้าวันใหม่ เส้นสายที่เฉียบคมแกร่งและเปล่งประกายทุกองศา สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner กลับมาพร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่พัฒนาไปไกลเหนือความคาดหมาย SUV ระดับเรือธงที่ครองใจคนไทยมาทุกยุค พร้อมจะพาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดอีกครั้ง และนี่คือ Luxury Atto ช่องที่รวมทุกความหรูหราแห่งโลกยนตรกรรม เอกลักษณ์เหนือระดับสำหรับคนรักรถทุกคน Fortuner สองพันยี่สิบหก โดดเด่นทันทีที่มองเห็นเส้นสายด้านหน้าถูกออกแบบใหม่หมด กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่รมดำเต็มกรอบ สะท้อนอารมณ์แบบรถ SUV หรูหราแบบยุโรปผสานกับไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light เส้นเรียวเฉียบคมรับกับฝากระโปรงหน้า เสริมความบึกบึนล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วสวมใส่ยาง all terrain ชุดแต่งรอบคันแบบ two-tone ให้มิติที่สวยงามทุกมุมมอง มือจับประตูและกระจกมองข้างตัดด้วยสีดำ Piano Black เติมเต็มบุคลิกที่แตกต่าง ห้องโดยสารภายในเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงด้วยแนวคิด Luxury Meet Adventure วัสดุตกแต่งระดับพรีเมียมเบาะหนังแท้นัปป้าหุ้มลายตารางแบบ Diamond Stitch พร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันนวด พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมวัสดุตกแต่งลายไม้แท้สีน้ำตาลเข้ม หน้าจอกลางแบบลอยตัวขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสริมด้วยระบบ Cloud Entertainment จาก เจ บี แอล พร้อมลำโพง สิบสอง จุดรอบคัน หน้าจอเรือนไมล์ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วปรับแต่งได้ตามโหมดการขับขี่ และสามารถแสดงแผนที่นำทางแบบเต็มหน้าจอได้อย่างชัดเจน ระบบปรับอากาศ สาม โซนอัตโนมัติพร้อมระบบฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และช่องแอร์หลังทุกรายละเอียดให้ความรู้สึกของรถระดับ Luxury ที่ออกแบบมาเพื่อลูกค้ายุคใหม่โดยเฉพาะ พื้นที่เบาะแถวที่ สอง มาในรูปแบบ captain seat แยกอิสระพร้อมที่พักแขนแบบหรูหราพื้นที่วางขากว้างขวางและยังติดตั้งจอ Entertainment สำหรับผู้โดยสารด้านหลังแบบพับเก็บได้ ส่วนเบาะแถวที่ สาม สามารถพับเก็บแบบอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้า เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระสูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรพร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี และ ยู เอส บี เอ ครบทุกรายละเอียด ขุมพลังของ Fortuner สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สอง รูปแบบทั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบแปรผันใหม่ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าแรงบิดสูงถึง ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ผสานกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบ Sequential Shift ช่วยให้การตอบสนองฉับไวยิ่งขึ้น และสำหรับผู้ที่ต้องการเทคโนโลยีสะอาดโตโยต้ายังเปิดตัวเวอร์ชันไฮบริดใหม่ล่าสุดใช้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร Dynamic Force พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เจเนเรชันใหม่ให้กำลังรวมกว่า สองร้อยสี่สิบ แรงม้า และอัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ยถึง สิบแปด กิโลเมตร ลิตร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Dynamic Torque Vectoring ช่วยกระจายแรงบิดตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ พร้อมระบบ Multi Terrain Select สำหรับเลือกโหมดลุยเช่นโคลนทรายหินหรือหิมะเสริมด้วยระบบช่วยไต่เขา Crawl Control ระบบช่วยลงทางลาดชัน และกล้องรอบคันแบบ สาม ดี ที่สามารถแสดงภาพมุมอับในแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วย ด้านความปลอดภัยจัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติอัจฉริยะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบเตือนการหลุดเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบเตือนรถในจุดอับสายตาระบบช่วยจอดอัตโนมัติและเซ็นเซอร์รอบคัน สิบสอง จุดเพื่อความมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหว นวัตกรรมใหม่สุดล้ำของ Fortuner สองพันยี่สิบหก คือระบบ Face Recognition ปลดล็อกรถด้วยการจดจำใบหน้าพร้อม digital key ส่งกุญแจให้คนอื่นผ่านแอปมือถือได้อย่างปลอดภัยและสะดวก พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยควบคุมได้ทั้งเครื่องเสียง แอร์ระบบนำทางรวมถึงการสั่งสตาร์ทรถล่วงหน้า Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงรถ SUV ที่ขับเคลื่อนคุณจากจุด A ไปจุด B แต่เป็นยนตรกรรมที่เติมเต็มทุกช่วงเวลาการเดินทางให้หรูหรา มั่นใจและสะท้อนตัวตนที่เหนือระดับในแบบที่คุณเป็น นี่คืออีกขั้นขององค์การพัฒนา SUV ที่ไม่ได้เน้นแค่ ความแข็งแกร่ง แต่ยกระดับ ความสง่างาม ไปพร้อมกันเหมาะสำหรับทั้งนักเดินทางสายผจญภัย นักธุรกิจและครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการรถคันเดียวที่ทำได้ทุกอย่าง ขอบคุณที่ติดตามรับชมจากช่อง Luxury Atto ถ้าคุณชื่นชอบความ Luxury ในแบบที่เราเล่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพราะโลกของยนตรกรรมหรูยังมีอีกมากที่รอคุณไปสัมผัสแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่นี่ ที่เดียว Luxury Atto